ทดสอบก่อนส่งงานนะครับ ตัวหนีบสามชั้นร้อยห้าสิบสามก้อน ส่งงานบุรีรัมย์ฮะ เอายกขึ้นเขย่าหัวโชว์หน่อย ยกขึ้นก่อน เอาเขย่าโชว์หน่อย เขย่าโชว์เลย เขย่าหัวเลย เขย่าเลยนะ เขย่าหัวเลย เขย่าหัว ลงมาต่ำๆก่อน ไม่มีหลุดนะฮะ แน่นมาก ตัวนี้เป็นเครนสามตันนะฮะหนีบได้สบาย ราคาเบาๆครับ โอเคครับผ่าน